เมื่อวานนี้ครับให้ไป สี่ ตัวหน้าช่องครับก็เข้มมาถึง สาม ตัวเลย แล้วก็จางไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับพี่ไหนตามหน้าช่องไปเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยกัน หน้าช่องว่าสุดแล้วครับในครอบครัวไม่พลาดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นก็เข้ม สาม ตัวที่วางไว้ให้นะครับแล้วก็ชุดตรงกลางอีก สอง ชุดครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยอ่าเดี๋ยวขึ้นหน่อยละกันนี่เลยพี่ไหนอยู่ในครอบครัวนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกัน หรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ที่เดิมเลย สามารถคลิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอน ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี สาม คู่ครับไม่เลือกเชียร์เหมือนเดิมครับไปที่คู่แรกกันเลยเพื่อไม่การเสียเวลาครับคู่แรกครับคู่ระหว่างด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับวันนี้เปิดบ้านพบกับด้านเบนฟิก้าครับคุณครับไปมองมาทางเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนได้เลยนะครับเพราะเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว สิบสาม เกมติดครับแตกต่างจากเบนฟิก้าครับเกมในบ้านดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วให้เห็นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าลิสบอนครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ สาม แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านแอตเลติกบิลเบาครับวันนี้เปิดบ้านพบกับด้านแอตเลติโกมาดริดครับคุณได้มองมาทางเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาได้เลยนะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยมาได้ถึง สี่ เกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวนั้นครับแตกต่างจากแอตเลติโกมาดริดครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่เดียวซะเลยครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยมาได้แค่เกมเดียวครับหลุดแพ้ไปถึง สาม เกมเลย วันนี้ครับผมเชื่อว่าแอตเลติกบิลเบาครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ สาม แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่แอตเลติกบิลเบาได้เลย ส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสัก ห้าสิบ ดวงละกัน ตัวแถมเราเดี๋ยวก็แตกกันมา เจ็ด วันที่ติดแล้วนะครับเมื่อวานนี้ให้แถมไปอย่างลีดยูไนเต็ดครับก็แพ้เชลซีไม่ขาดครับพี่ไหนตามตัวแถมไปเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันสรุป สอง ทีมวันนี้ครับชอบไปทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็แอตเลติกบิลเบาครับจัดให้ สอง คู่แบบเน้นๆกันไปเลย หรือว่าพี่ไหนนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ที่เดิมเลย สามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอน ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ